เมื่อฝันว่าเมื่อฝันว่านี่แหละ
อืม
เมื่อฝันว่ารถนี่แหละ
ครับ
เห็นรถออกมาเห็นป้ายทะเบียนรถเก๋งก็เลยคิดอยู่ว่าเลขรถตัวนี้มันเห็นแต่เลขท้าย
อืม ครับ
แต่ว่าเห็นทั้งสามตัวนี้จำนี่บ่ได้จำคันนี้บ่ได้
ครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับเมื่อนี้มาตามแนวทางของปู่ทองครับ เอฟ ซี ครับอ่าตั้งแต่คลิปงวดที่แล้วนะครับเนาะแอดมาทำคลิปอ่าพ่อไสวมาทำคลิปขึ้นนะครับเนาะผู้เฒ่าพารวยมาลงไปคลิปคลิปหนึ่งงวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี ครับอ่าตอนปู่ก็ว่าบ่มั่นใจปานใดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเพิ่นก็เลยว่าโอ้เลขปู่บ่เข้าว่าซั่นว่าบัดมามื้อสุดท้ายไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อว่าอันโค้งสุดท้ายวันสุดท้ายอีหลีครับเพิ่นได้ตัวใดได้กับผู้ใดนะครับนะ เอฟ ซี ครับได้มาจากไสครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับอ่าก็อยู่ในนี้ก็อยู่ในวัดปูแล้วเนาะครับเนาะมาหาปูไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี ครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาปูเพิ่นก็นั่งขายพุ่นนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเพิ่นเฮ็ดอีหยังบ่นี่ทางเข้ามานะครับเนาะไปหาปูอยู่พุ่นครับ เอฟ ซี ครับไปฟังปูเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเนาะว่าโค้งสุดท้ายงวดที่แล้วปูได้ตัวใดแข็งๆนะครับ เอฟ ซี ครับไปตามพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยไปครับ เอฟ ซี ครับครับผมไปปูว่านางอยู่แค่พี่แล้วว่าสันว่า <laughs> เย็นดีว่าสันตรงนั้นบ่เย็นว่าสันนะครับนมัสการปูครับ
อ่าสาธุสาธุ
ครับผมปูเป็นจังไดก็โค้งสุดท้ายอันมืองวดที่แล้วไหม
โอ้ยมือสุดท้ายนั่นแหละไอ้พอดี
อืม
พอดีโยมมามุ่งปูยาให้เนาะ
โอ้ครับผม
มือจะได้แบบเขาจะว่าจะเอาค่าแรงกับปูเท่าไหร่คิดไปคิดมามันหลายอยู่
ครับ
ใช้เวลาประมาณสามสี่มือเนาะ
ครับ
ก็ตกไปหกพันเจ็ดพันนี่แหละ
โอ
ปูว่ามีเงินเด้อ
้ ครับ
แต่ว่าปูจะได้ให้เจ้าแค่ห้าพัน
เออ
ปูว่ามีเงินแต่มือนี่ก็บ่มีว่ะ
ครับ
มือเลขออกเนาะ
ครับ
พวกเจ้ากลับไปเลย
อ่า
กลับไปก่อนกลับไปก่อนจะค่อยจังปูนี่กฐินแล้วเด้อ
ครับ
แต่ว่าเจ้ากลับไปก่อนเดี๋ยวเพิ่นสินำไปบอกเจ้าดอก
อ๋อ
พอดีกลับไปปั๊บไปอยู่บ้านเขาเจ้าหลังเขาเจ้าอยู่นั่นล่ะไปเกี่ยวเลย
อืม โอ้
เกี่ยวบ้านต้นหมากๆเกี่ยวยังขึ้นหมดเลยตรงเลขบ้านเขาพอดี
ครับ
หนึ่งเก้าห้า
โอ้เลขที่บ้านเพิ่นอะไร
แมนเพิ่นก็เลขบ้านสูนี่ละ
อ๋อ
บ้านนี้คนไปเบิ่งไปยังบ้านเขาเจ้านั่นก็เลยว่ามันเป็นพญานาคมาเกี่ยวมาขึ้นนั่น
เป็นห้อยบ่ปู่
เป็นห้อยเป็นเป็นเป็นต้นห้มากเป็นต้นหมากครับ
โอ ครับ
มันคอเนาะ
ครับ
มันคอหลวงปู่ทุน
อืม
เขาก็เลยว่าเขาก็เลยว่าโอ้ยแต่จังสันฝันเมื่อคืนว่าเพิ่นมาบอกเลขบ้าน
อ๋อ
ได้ยินว่าไอ้เขาเอิ้นหลวงนาเนาะเขาเป็น
ครับ
หลานลูกยายเขาเรียกว่าหลวงนาว่าเพิ่นสิมาบอกปาบเลย
ครับ
เขาก็ปาบเลย
อ๋อ ครับ
ไปซื้อเอา
อ๋อ
ซื้อ ไปซื้อมานั่นล่ะ
ครับเลขที่บ้านในคลอง
แม่นหนึ่งเก้าห้าห้าเก้าหนึ่งเก้าอย่างนั้นละซื้อไป
อืม ได้เต็มเต็มเลย
เออเขาเลยได้เขาเลยว่า
อ๋อครับผม
บัดนี้ <coughs> บัดนี้ตัวนั้นเขาเขาบ่บอกเด้
อ๋อ
ถูกแล้วเขาค่อยมาบอกว่า
โอ้
บัดนี้ยามมื้อเช้าพวกมันไม่ออกมาจากหันไงล่ะ พวกโยม มีเงินบ่ล่ะกฐินเลยว่า
ครับ
กฐินเนี่ยบ่แล้วเฮ็ดจังได๋พูด ปากขึ้นว่าจังไดบุก็เลยว่า อยากได้เสื้อรถไอ้ ห้าเก้าหนึ่งว่าซั่นบอก
อ๋อครับผม
อืมห้าเก้าหนึ่ง โยมก็ออกกันคนละสี่สิบบาทเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ยไปซื้อซื้อ
อืม
ซื้อแล้วก็ตดนะ
ครับ
ห้าสิบคูณห้าสิบยังเขาเจ้า
เออครับ
ก็เลยได้ตดกันแนวคนบ่มีตังหลายว่า
โอ้ ครับผม
ได้คนละยี่สิบบาทก็มี
อืม
แต่ว่าเขาจ่ายครึ่งความเนี้ย
โอ้
นั่นนี่ มันเป็นเต็มมาซั่นเขาว่า
<laughs> ครับผมอืม
คือภายภายในสามตัวนี้นี่บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้เต็ม เป็นกันเนาะ
อืม ครับผมอืมเป็นเลขกันเขา
เรื่องที่ถูกแมน
โอ้ปานเขาเจ้าหูจักเนาะอันซุ่มนี่ก็ได้
อืม ปานเขาเจ้าคงจัก
อืม ครับผม
กันตัวนี้ทั้งสาม
อืมครับ
เออยามมือเศร้าเขาเจ้ามาจังหันอีกมือหนึ่งแล้วหัวยิ้มเปื่อยเปื่อยกัน
อืม
เมียนความปูวาอีหลีว่าซั่น
ครับ
แต่ว่ามันบ่เป็นตัวตรงว่าซั่นอืม
อืม
เอา มันบ่แม่นเบิดทั้งสามตัวว่าซั่นว่า
อืม
แต่บ่แม่นตัวตรงว่าซั่น ข้าเจ้าก็เลยโศกกันกฐินในบ้านคือมือนี้ละเริ่มมือนี้
โอ้ ครับ อืม
ข้าเจ้าก็เลยมีเงินลงกฐิน
มื้อมื้อมื้อนี้ตั้งกองกฐินบ่ปู่อ๋อครับผม
บ้านนี้ว่า แม่นมือทอด แล้วก็ก็เลยบอกว่าเสร็จจากในบ้านแล้วมาวัดปูเด้อว่า
อืม
มาเฮ็ดวัดปู
ครับ
เสี่ยวใส่เงินเนาะไปว่าซั่นปูก็เลยว่า มันสิได้ดอกฮอดมือนะ
อืม
พอดีก็เลยมาฝัน
ครับ
มาฝันว่า มาฝันว่านี่ล่ะ
อืม
มาฝันว่ารถนี่ล่ะ
ครับ
เห็นรถออกมาเห็นป้ายทะเบียนรถเก๋งก็เลยคิดอยู่ว่าเลขรถตัวนี้มันเห็นแต่เลขท้าย
อืม ครับ
แต่ว่าเห็นทั้งสามตัวนี้จำนี่บ่ได้จำคันนี้บ่ได้
ครับ
อืมเห็นแต่เลขท้ายรถคัน มันรถเก๋งเลขท้ายรถคันนี้มันมันตัวใดวะเลข
อืม
แต่มันมันไปเห็นเลขท้ายสามตัว
ครับ
มันเห็นเลขท้ายรถเก๋งคันนั้นบ่เห็นทั้งสี่ตัว
อ๋อ
มันเห็นแต่ ไอ้อะไรมันเห็นตั้งแต่ ไอ้
อืม
แปดสี่เก้า
โอ้
เออนั่นแหละแปดสี่เก้าเห็นเลขแล้วเนาะ
แปดสี่เก้า
เลขตัวที่สามตัวได้ตัวไหนวะ บัดนี้ก็เลยมาเห็นรถคันนี้ก็อ๋อเนาะ ถึงบางอ้อแล้วบัด
อืม ครับมันอยู่ในนี่เบิดบ่ปู่
อยู่ในนี่ทั้งบัดทั้งสามตัวเลยเนาะ
อืม
เออ พอดีอยู่บ่อยู่ก็โทรมา
อืม
อ่ามันสิมีโชคมันสิได้ดอกคันบ่มีโชคมันถึงบ่ได้
แม่นอีหลีล่ะปู่ อืม
อืมโชคลาภมันเกิดขึ้น
ครับ
ก็เลยว่า ขอได้เด้อปู่ยายขอจะทำหลังคาไอ้หลังคาหักเบิดลงเบิดนะศาลานะ
ครับ
ก็เลยสิรีลงเบิดก็เลยสิเฮ็ดไหม
อันสลาที่มองหักบ่ปู่
แม่นสิเฮ็ดไหมทั้งหลังเลย
อืมยกยกข้างหลังเลย
ยกทั้งหลังเลย อืมก็เลยขอเพิ่น
ครับ
ขอเพิ่นมาให้ได้
ยกขึ้นอีกบ่ปู่
ยกขึ้นอีก
ครับอืม
พื้นเก่าแต่เฮ็ดหลังคาใหม่
ครับผม
อืม อะไรขอ ขอนี่แหละขอเปิดทรัพย์นี่แหละ
ครับ
อืมก็เลยว่า
ตัวตัวใดก่อปู
แปดสี่เก้า
แปด
ขอ ขอเพิ่นมันก็เลยเห็นรถนี่แหละขอแล้วก็เลยเห็น
อืม
อืม เห็นเลขมาเออ <coughs> เป็นโชคเป็นลาภเป็นสายบุญสายงี้โรนจะได้ร่วมกันสร้างเด้อบัดนี้วะ
อืมตัดเอาอยู่ในนี่บ่ปู
แมน ตัดไอ้นี่แหละ อืม ตัดเข้าไปตรงๆรถ
<laughs> กันบ่อยากตัดว่าติ
<laughs> บ่อยากตัดอยู่
ครับ
อืม เออ เออ
แปดสี่คือกับสี่เก้ากันนี่ อ๋อแปดสี่สี่แปดสี่เก้าเก้าสี่ได้ครับเด้อกับมีอีก
<laughs>
อ่า
อืม
อืม
อืม อืม
ตัดไปให้ เอฟ ซี
ตัดไว้ให้เลยที
ครับ
มีโชคมีลาภมันที่ได้แล้วล่ะ
อืมแปด
อืม
เก้าเขามีแปดหกอีก
โอ้ย โอ้ย
ตัดให้เบิดเลยบ่ให้
ไม่หมด
แปดหก
อืม
อ๋อแปดแม่นนะ
อืม
ค่อยสิบอน
ตัดให้ไปเลยที
ครับค่อยสิบ่ได้ว่าบ่ตัดไว้ให้ไว้ปัจจุบันอีก
อืม เออต้องตัดไว้พร้อมเนาะ
ครับต้องตัดไว้ให้พร้อม้
โอ
เพิ่นแห่งมักลืมเด้ เอฟ ซีก็ได้เห็นแต่ตัวนี้ก็เอาตัวนี้แล้วว่าสั่น
บ่ อืม มีแต่ตัวนี้คือสิบ่ลืมหรอกติ
ครับตัวสามตัวนี้บ่ลืมเลยสามตัวนี้แต่ว่าสองตัวนี้มักลืม
แม่นบ่ โอ้ อืม อืม อธิษฐานตัวซื้อว่าถ้าได้โชคลาภ
อืม
ส่วนหนึ่งจะไปสร้างศาลา
อืมครับ
เออแล้วก็แท่นพระพุทธรูป มันก็ถือกันตัว
อธิษฐานเอาเนาะปู
แม่น ยามซื้อยามกาก็เออ ขอเปิดทรัพย์เด้อครูยาย ขอเปิดทรัพย์ที่จะไปสร้างศาลา ซอยวังนาคาตัว
ครับผม
อืมมันก็ถือกันตัว
อืม
อืมเอาแขนแขนรถสามตัวตรงๆไปรถ
ไม่ต้องกลับเล่นบ่ปู
<laughs>
เอาสามตัวเลย
เออสามตัวตรงๆรถ
อืม
เออมันก็ได้สั่งได้เฮ็ดตนได้กินได้อยู่ เพื่อปากเพื่อท้องเนาะมนุษย์เนาะ
ครับผม
อืม
เอาขั้น
ทุกอย่าง อืม
ขั้นได้สามตัวจะได้สองตัวอีกละอีพี่ก็ได้
เออ
อืมกันไว้กันไว้เพราะว่าละ
มัน มันยากเลยได้นำเงินนี่
อืม
แม้แต่พระก็ยังยากเนาะ
แม่นครับผม
เออค่าน้ำก็เขาเจ้าก็บ่ให้ใช้ซื่อๆ
บ่แล้ว
ค่าไฟก็บ่ให้ใช้ซื่อๆค่าไฟค่าน้ำเดือนหนึ่งก็ตกสามพันกว่า
อืม โอ้โหนะครับ
พระนำกันสี่ห้าองค์
อืม
อืม อย่าง มื้อใดบ่มีเงินก็ยากโลด
อืมคิดยากกว่าตีปู
อืมต้องมีเงิน
ครับผม
โยมมาทำงานให้นี่ ผัวเมียเพิ่นลูกเพิ่นก็มาเฮ็ดให้
อืม
ทำความสะอาด
อืม
เฮ็ด มาขุดหลุมจ้ะ
อยู่อยู่อยู่นี่นี่บ่ปูอยู่นี่บ่
อยู่นี่ละอยู่นี่นี่
อืมครับผม
แล้วเราเป็นร่างของมัน ของร่างก็เป็นร่างของลูกสาวปู
โอ้
มาเพิ่นส่งมาว่าซั่น
ครับโอ้
<laughs> มาแต่คำชะโนด
โอ้เพิ่นมาจากคำชะโนดพุ่นติ
เพิ่นส่ง แม่น ปูเพิ่นส่งมาให้ซอยว่าซั่น
อืม อืม
มาให้ซอยเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าว่าซั่นมา เออบ่มีค่าจ้างเลยมาซอยวัดก็เลยมากันหัวอยู่แล้ว
อืม
ให้ปู่เด้อให้เลยว่า
อืม
ให้ปู่ให้ย่าบ่ไหลค่าจ้างพวกเจ้าวะ
ครับ อืม
อืออยู่นี่บ่มีค่าจ้างแน่วะ <laughs> นั่นเราก็มาขับรถอยู่เนี่ยว่าไปซื้อของว่า
แต่ว่าเน้นเลยบ่ปูแปดสี่เก้านี่
ว่า ว่าก็
ตัวเดียวเลยเห็นบ่
เห็น เห็นจังซี่ก็สิว่าจังซี่เนาะ
ครับ
อืม
อืมมัน
เห็นจังซี่มันเน้นจังซี่เลยเห็นจังซี่เนาะ
อืม
อืม
นี่วงกลมไปเลยครับอยู่ซี่ครับแต่ว่ามักตัดตัวใดก็มักเด้อเอาเด้อครับเด้อซี่ครับ
อืม
ปูว่าเห็นซ้ำนี่ก็บอกซ้ำนี่แล้วว่าซั่น
อืม
คืองวดที่แล้วนี่บอกปู
อืมแม่น
งวดที่แล้วน่ะก็เห็นจังซี่
แม่นก็เห็นจังซี่
อืม
แล้ว
ตัดไว้ให้พร้อมแต่ว่าไปกลับเอาเด้อครับตัดแล้ว
อืม
คัดตัดออกแล้วกลับไปกลับมาแล้วหน่อยมีเป็น
อืม
แปดสองสิบหกสิบหกตัวพุ่นแหละครับพี่ครับ
อืม
คัดว่าตัดออกกับแปดสี่เก้าตัวเดียวโคโลโอ้ยแปดสี่หกระบาดนี่
<laughs>
โอ
อืม้ เนี่ย
แปดสี่หกนะครับพี่ครับเดี๋ยว
อืม อืม
แปดสี่เก้าก็มีแปดสี่หกอีกนั่นแล้ว
อืม อืม มันตัวเดียวกันดิ
ครับตัวเดียวกันหัวขึ้นหัวลงไว้ให้แล้ว
อืม อืม
นั่นปฏิว่าโอ้ยเขียนแต่แปดสี่เก้าก็เอาแต่แปดสี่เก้าแล้วแปดสี่หกออกว่าเอาแล้วปฏิว่าออกมาแปดสี่หกนี่ ตัวเก่าที่น่ะเนาะปูแปดสี่หกนี่
อืม อืม จากแล้วล่ะจำบ่ได้
มึก มึกหมดพอดีป่ะนี่คือมันสีจางๆ
จากเห็นอยู่หรอก
อืม เอาเห็นอยู่ดอกเนาะจางกระได
ขอสร้างศาลา
ครับขอสั่งศาลาเด้อครับผู้ใดเอ่อ
เมื่อที่แล้วเนี่ยเพิ่นมันคนซื้อไว้บ่ได้มันเต็ม
อืม
มันอั้นมันก็จ่ายครึ่งว่าซั่นโอ้ย
ครับ อืม
บ่ได้ ศาลาใหม่
ครับ
รื้อกำลังรื้อไปเรื่อยๆกฐินเสร็จปั๊บก็จะยก
อืมครับผม
กฐินโคราช
โอ้
มามาเห็นพอดีมือศาลาหักพอดี
อืมโอ้คนมาเห็นพอดี
แม่น
ครับผมอืม
เพิ่นลงมาธุระเด้มันบ่ได้ว่าลงมาจะมาเฮ็ด กฐินเลยเด้
อืม
พอดีเพิ่นมาเห็นปั๊บแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวผมกลับไปชวนพรรคพวก เฮ็ดกฐินมาให้ปู่
อืม ครับผม
มันเป็น นั่นอืม
เอาให้โชคให้มันครับเอาเงินมาสั่งศาลาซอยปูเด้อครับเด้อปูสิยกศาลาใหม่เพราะมันหลังต่ำครับพี่ครับ
อืม อืม
แล้วก็ข้างเครื่องนี่เป็นไม้เนาะปูเนาะ
แม่น
ปวกกินมดว่าสั่นเสาหอยอ้นต้นมา
<laughs> ขาดลงก็ได้เปลี่ยน
ครับผม
ซ่อมแซมบ่แม่นก็เลยว่าบ่เอาเอาเหล็กหมด
ครับเปลี่ยนเป็นเล็กเบิดเลย
ถ้าซ่อมแซมเป็นไม้ก็สิขาดอีกคือเก่า
แม่นแม่นครับปูอืม
เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไป
เอฟ ซี ครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อทางช่องเป็นเพียงกัน
อืม เที่ยวนี้ละแล้วรถละเที่ยวนี้แล้วเนาะ
แล้วแล้วบ่ปู
แล้วต้องแล้ว
อืมเอาเลี้ยวเด้อครับเน้นเน้นแปดสี่เก้าครับ เอฟ ซี ครับ
ให้แล้ว
อืมครับผม
ศาลานี่ให้แล้วอืม
เดี๋ยวถ้าหากว่ามีโค้งสุดท้าย
อืม
บัดนี้ปูต้องโทรบอกเด้อปูบัดนี้
อืมได้ได้
มือสุดท้ายก็ต้องว่าได้ละตัวนี้แล้วว่าสันให้โทรบอกเนี่ยอ่า
อืม
ขอ เอฟ ซี ครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ